อ่ะ สวัสดีครับสวัสดีแฟนๆไทยญ้อพารวยทุกท่านนะครับก็ ที่แรกนะครับคืน แอดก็ว่าจะอาบน้ำแล้วก็จะนอนพักผ่อนเนาะ พอดีว่ายังมีเวลาเหลือนะครับก็ มาลงให้อีกสักคลิปนะครับมาทำให้อีกสักคลิปนึงเนาะ ก็คลิปนี้นะครับก็จะเป็นดับแต้มรวมล่างนะครับ ก็งวดที่ผ่านมานะครับก็หลุดไปเนาะทั้ง2สูตรเลยทั้งสูตร A และสูตร B นะครับ ก็น่าเสียดายมากๆเนาะ เพราะว่า แต้มเด่นก็มีอยู่แต่ว่าแอปไปตัดออกนะครับแต้ม3เนาะเพราะว่ามันชน2สูตรนะครับดับแต้ม3สูตร A กับสูตร B ชนกันเนาะ แต่ผลสุดท้ายนะครับ มันก็ออกมานะครับ30เนาะ นี่แหละครับสาเหตุที่แอดย้ำอยู่เสมอนะครับว่ากองสลากไม่มีเลขดับเนาะ ก็ อันนี้ก็ให้เก็บไปพิจารณานะครับว่า จะใช้ดีไม่ใช้เนาะก็ ถ้าเกิดว่าท่านยังมั่นใจในสูตร ดับแต้มล่างท่านก็เก็บไปใช้นะครับแต่ว่าถ้าหากว่า ตัวเลขตัวนั้นนะครับชนเด่นเนาะก็แต้มดับก็เอาไว้ก่อนนะครับเอามา เราก็เอาเลขที่ว่ามันบวกได้แต้ม ชนแต้มดับเอาไว้เป็นตัวรองนะครับ อันนี้แอดไม่ได้เอามาไว้เป็นตัวรองเลยนะครับตัดไปเลยเนาะ มันก็ทำให้พลาดไปเนาะงวดที่ผ่านมานะครับ อ่ะ ก่อนที่เราจะมาชมแนวทางนะครับเรามาฟังคำเตือนกันก่อนนะครับ คำเตือนนะครับโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม เนื้อหาในวิดีโอนี้เป็นเพียงการคำนวณตัวเลขจากสถิติย้อนหลัง ทุกแนวทางที่ให้ สนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น ไม่สนับสนุนการพนันหรือสิ่งผิดกฎหมายทุกกรณีนะครับ เนาะ อ่ะเดี๋ยวมาดูเลยนะครับ จะได้ไม่ต้องเสียเวลาเยอะเนาะสำหรับคลิปนี้นะครับก็จะทำคลิปสั้นๆเนาะ ก็ แต้มรวมล่างนะครับดับแต้มรวมล่างเนาะสูตร A สูตร B นะครับ A สูตร B เนาะ ก็ เรามาไล่ดูนะครับตั้งแต่งวดที่ออก57เนาะ สำหรับ สูตรแรกนะครับ สูตรแรกเราก็ดับแต้ม3แต้ม7แต้ม8แต้ม9นะครับ สูตรที่2นะครับดับแต้ม4แต้ม4แต้ม6แต้ม0นะครับผลรางวัลที่ออกนะครับออก57นะครับออกแต้ม2นะครับอันนี้ดับผ่านนะครับ ดับผ่านเนาะ ถือว่าสูตรนี้เอาอยู่นะครับเนาะ อ่ะถัดไปนะครับงวดถัดมานะครับ สูตร A นะครับดับแต้ม3แต้ม7แต้ม5แต้ม5เนี่ยสังเกตดีๆนะครับมีแต้ม5 2แต้มนะครับชนกัน2สูตรเนาะ แล้วก็สูตร B นะครับ สูตร C ดับ0ดับ4ดับ3ดับ6เนี่ยครับ3กับ3เนี่ยสูตร A สูตร B เนี่ยชนกันเนาะ ก็ สำหรับงวดนี้นะครับผลรางวัลที่ออก82นะครับก็เป็นแต้ม0นะครับ8บวก2ได้10นะครับเป็นแต้ม0เนาะเราก็เอาเลขหลักหน่วยนะครับเอาเลข0มานะครับเป็นแต้มเนาะ งวดนี้ก็ดับผ่านเหมือนกันนะครับ งวดถัดมานะครับ สูตร A นะครับดับแต้ม3แต้ม7แต้ม7แต้ม8นะครับ สูตร B ดับแต้ม2แต้ม4แต้ม5แต้ม9นะครับ ผลรางวัลที่ออกนะครับ8 3นะครับ8บวก3ได้11นะครับเอาตัวท้ายนะครับเอาตัวท้ายเน้นย้ำนะครับเอาตัวท้าย เป็นแต้ม1นะครับออกแต้ม1เนาะ ก็ผ่านนะครับงวดนี้เนาะดับผ่านนะครับ มาดูงวดถัดมานะครับ แต้มดับสูตร A นะครับแต้ม7แต้ม3แต้ม7แต้ม3นี่นะครับ ชนกัน2ตัวเลย7กับ3นะครับแต้มดับ สูตร B นะครับ ดับแต้ม0แต้ม0แต้ม5แต้ม4นะครับ ผลรางวัลที่ออกนะครับออก3 6เนาะ3บวก6ได้เท่าไหร่ครับ3บวก6ได้9นะครับได้ออกแต้ม9นะครับงวดนี้ก็ดับผ่านนะครับไม่มีแต้ม9เลยนะครับอันนี้คือดับผ่านนะครับ เอามาดับ ต่อไปนะครับ ก็ สูตรแรกนะครับสูตร A นะครับดับแต้ม5แต้ม5แต้ม8แต้ม9นะครับ อันนี้ก็แต้ม5สองสูตรนะครับชนกันเนาะ แล้วก็มาสูตร B นะครับสูตร B 6 2 6 0ครับแต้ม6แต้ม2แต้ม6แต้ม0เนาะ ผลรางวัลที่ออกนะครับออก9 2อันนี้ก็ดับผ่านนะครับเพราะว่า9บวก2ได้11นะครับ ก็เอาเลข1ตัวท้ายนะครับมา เป็นแต้มรวมนี่นะครับแต้มรวม1เนาะออกแต้มดับเอาอยู่นะครับ อ่ะ งวดถัดมานะครับงวดวันที่1 กุมภาพันธ์ 2565เนาะอันนี้เป็นที่น่าเสียดายมากๆเลยนะครับหลุดทั้ง2สูตรเลยนะครับเนาะก็มาดูนะครับ สูตร A ก็ดับแต้ม5แต้ม5แต้ม4แต้ม3นะครับ สูตร B นะครับแต้ม3เนี่ยเห็นไหมครับแต้ม3เนี่ย มันหลุดนะครับ แต้ม2แต้ม2แต้ม4นะครับถือว่าเป็นเลขที่ตัวเลขที่ชนกันนะครับเพราะว่า แอดก็เลย มั่นใจว่ามันน่าจะไม่มาเนาะแต่ผลสุดท้ายนะครับมันก็มาเนาะเหมือนที่แอดบอกแล้วครับเหมือนที่ผมเคยบอกนะว่า ของสลากไม่มีเลขดับเนาะ งวดนี้นะครับออกแต้ม3นะครับ3บวก0ได้3เนาะก็ผิดนะครับ งวดนี้เนาะหลุดเนาะ อ่ะ มางวดวันที่17 กุมภานะครับ2565เนาะ แต้มดับสูตร A นะครับแต้มดับล่างเนาะดับ4ดับ6ดับ2ดับ8นะครับอันนี้ไม่มีชนกันเลยนะครับ เนาะ สูตร B นะครับดับแต้ม0แต้ม3แต้ม0แต้ม9นะครับอันนี้ดับ ชนกัน2สูตร2สูตรเนี่ย0กับ0เนี่ยน่าจะมายากแล้วนะครับเนาะ แต่นะครับแต่ถ้าเลขนั้นนะครับเราสรุปมาแล้วนะครับมันเป็นแต้มเด่นมันชนเด่น มันตัวเด่นมันมาชนแต้มดับอย่างเงี้ยเราก็เลือกเด่นไว้ก่อนนะครับอย่าตัดทิ้งเนาะก็ ผล งวดที่แล้วก็ ทำให้เห็นแล้วนะครับว่าแอดตัดแต้ม3ทิ้งเนี่ย มันก็เลยทำให้เราผิดพลาดไปเนาะเราเลยทำให้เราไม่ถูกรางวัล นะครับ ก็ พิจารณาเอานะครับหรือบางท่านนะครับอาจจะไม่เข้าใจเนาะคำว่าแต้มเนี่ยคืออะไรนะครับ คำว่าแต้มดับนี่คืออะไรนะครับแต้มดับคือ เอา2ตัวล่างอ่ะ2ตัวล่างตัวไหนที่ท่านเอามาบวกกันแล้วได้แต้มได้4เนี่ยตัวท้ายได้4เนี่ย นั่นคือเป็นตัวเลขที่มายากนะครับ เนาะ หรือท่านเอามาบวกกันแล้วได้9อย่างเงี้ยมันก็เป็นตัวเลขที่จะมายากนะครับที่จะออกล่างยากเนาะ ก็ เอาเป็นวันเอาไว้เป็นตัวกันเนาะ หรือนะครับเหมือนที่ผมบอกนะ ถ้ามันชนเด่นจริงๆนะครับ ให้เอาเด่นเลยนะครับท่านอย่าไปสนใจเลขดับนะท่านอย่าไปสนใจตัวดับนะครับ ถ้า สนใจตัวดับมันก็จะทำให้เราพลาด รางวัลไปนะครับเหมือนงวดที่ผ่านมาเนาะ ก็ ทั้งที่ แอดก็ได้เด่น3กับ4 2ตัว แอดก็ไปฟันเป็น4นะครับแทนที่จะ เป็นเลข3นะแอดฟันผิดตัวนะครับ เอา3เอา4เป็นตัวเด่นเอา3เป็นตัวรอง นะครับ ก็เลยทำให้พลาดไปเนาะ อันนี้ก็ แอดก็ต้องขออภัยทุกท่านด้วยนะครับ แอดก็ทำตามสูตรนะครับทำทุกอย่างคือทำตามสูตรนะไม่ใช่ว่าผมทำโมเมขึ้นมาเองเอาจับมาเขียนดิบๆเอาเลยมันไม่ใช่นะครับ นี่นะครับแต้มเนาะ แต้มที่ออกนะครับออกแต้มที่ออกเนาะเนี่ย นะครับ เอา ก็ ยังไงก็ฝากสมาชิกทุกๆท่านนะครับก็ ให้กดไลค์กดแชร์นะครับให้แอดด้วยนะครับกดแชร์ไปให้ เพื่อนนะครับแชร์ไปเยอะๆนะครับแชร์ไปหน้าเพจตัวเองก็ได้แชร์ไปหน้าเฟซตัวเองก็ได้นะครับอันนี้แอดจะขอบคุณมากๆเนาะ สำหรับท่านที่แชร์ไปนะครับแอดก็ขอให้ท่านถูกรางวัลนะครับ ถูกรางวัล ใหญ่ๆเนาะถูก3ตัวบนถูก2ตัวล่างเลยในงวดวันที่16กุมภาพันธ์2565นี้เนาะ ก็ขอบคุณมากๆเลยนะครับขอบคุณล่วงหน้าเลยเนาะสำหรับท่านที่ ให้ความร่วมมือนะครับ แล้วก็ ขอบคุณ FC จากสปป.ลาวขอบคุณ FC จาก ต่างประเทศนะครับจากญี่ปุ่นจากอเมริกาจากแอฟริกานะครับตามที่แอดเห็นเนาะอันนี้ขอบคุณมากๆเลยที่ท่านให้ความสนใจกับ ช่องเล็กๆนะครับเพจเล็กๆอย่างของไทยญ้อพารวยเนาะ ก็ บางทีเนาะ เลขที่แอดสรุปให้มันก็อาจจะไม่เข้านะครับอันนี้ก็ต้องขอโทษจริงๆนะครับแอดก็ทำไปตามสูตรเนาะยังไงนะครับ เราไม่ยอมแพ้นะครับงวดวันที่17กุมภานี้2565นี้นะครับต้องเป็นของเราแน่นอนเนาะเราต้องทำให้ได้นะครับ แอดต้องทำให้ได้ สำหรับคืนนี้นะครับ แอดคงต้องขอตัวนะครับ ไปอาบน้ำแล้วนะครับเพื่อจะเตรียมตัวพักผ่อน ฝันดีทุกๆท่านนะครับฝันดีฝันดี สวัสดีครับ